เอาเห็ดแจ่วหน่อยสุดจำจนเบิดเลยแจ่ว
所以去我那个
รอบเช้าไปกินอาหารเกาหลีมาค่ะ ตกค่ำๆมาหนึ่งก็จะเข้าครัวนะคะ มาหาทำกับข้าวค่ะ กินเป็นรอบเย็นนะคะทุกคน เมนูที่จะทำวันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารอีสานนะคะ เพราะว่ามันมีเนื้อย่างหมูย่างที่เหลือจากร้านอาหารเกาหลีที่ห่อกลับบ้านมานะคะ พอดีวินเซนต์บอกให้นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ทำแจ่วค่ะ หนึ่งก็เลยต้องมาหาเมนูอื่นกินคู่กันนะคะ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรนะคะ บวกกับที่บ้านมีฟักกับไก่ด้วยนะคะ หนึ่งก็เลยจะมาทำแกงฟักใส่ไก่ค่ะทุกคน เมนูนี้ก็ทำบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ที่บ้านก็ชอบกินค่ะ เนี่ยค่ะก็หั่นเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งก็จะมาทำค่ะ ก่อนอื่นก็จะนำไก่ไปผัดก่อนนะทุกคน ผัดกับพริกนะคะ เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำแล้วก็จะใส่ฟักลงไป แล้วก็จะปรุงรสด้วยเกลือชูรสน้ำปลา น้ำปลาร้านิดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ต้มไปให้สุก ก็หลังจากที่สุกแล้วเราก็จะมาใส่พวกต้นหอมแล้วก็ใบแมงลักกันค่ะ ก็มีพี่ๆคอมเมนต์ขอพิกัดกระทะกันใหญ่เลยนะทุกคน บอกว่าซื้อมาจากไหนขอพิกัดหน่อยนะคะ หนึ่งก็ไม่รู้จะให้พิกัดยังไงคะทุกคน เพราะว่าหนึ่งก็ไม่ได้เป็นคนซื้อมาค่ะ น้องสามีขนมาแต่สิงคโปร์ค่ะ พอดีที่สิงคโปร์นะมันไม่มีคนใช้ น้องก็เลยขนมานะคะ ขนมาเนี่ยก็ขนมาแบบยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะทุกคน ตอนใช้เนี่ยมันก็ใช้ดีใช้ดีแล้วทุกคน หนูก็ชอบเลยแหละค่ะ แต่ตอนนี้มันก็เริ่มเก่าแล้วนะคะ ก็กะว่าจะเอาไปทิ้งแล้วเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ทำเสร็จก็มากินข้างนอกบ้านค่ะ เพราะว่าเนื้อเอาเข้าบ้านไม่ได้ทุกคน แต่มานั่งกินนอกบ้านแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรไหมนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่ในบริเวณบ้านเหมือนกันค่ะ เนี่ยนะคะ ก็มากินกันนะคะ มีแจ่วด้วยนะทุกคนมาค่ะ มากินด้วยกันค่ะ
我这种肉，นะ
มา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 หันละลูก เป็นยังไงเราไปกินข้าวนอกบ้าน
อืม
กันรู้ว่ากินข้าวนะวันนี้ รู้ว่ากินข้าวนอกบ้าน <laughs> ว่ายุ่งช่วงขึ้นนางงามเถอะลูก
嗯，
ขึ้นนางสวยเถอะลูก
她是女生啊。
กินข้าวกับย่างเนื้อ เนื้อกินไม่หมดจากร้านเกาหลีเนาะมิซันเนาะ
อืม
ก็เลยมาทำน้ำพริกแจ่วกินกับ
那这个大。
มืดมืดมากินข้างนอกนะ โอ้นางกินแบบนั้นเลย
อืม
แซ่บบ่แซ่บ
很久新的没有，哎呦，包菜吗？点我个这
เจียว
哎，那怎么办？还那么白。
อืมเอากินน้ำเหรอลูกเผ็ดเหรอ
嗯。
แจ่วกินเบิดเด้อเอ้าแจ่วฉันมันล้วงสี
ตัก
เอามา
อืมหอนขนาดเลยเริ่มมั้ยกินหมดเด้อเอา
ชวนก็โลย
เอาเห็ดแจ่วหน่อยสุดจำจนเบิดเลยแจ่ว
所以去我那个路。
我用拍用你可以不要用这么恶心的东西了，
跟你一样。
这你不是吗？
ยังก็กินผักเลยลูก
姐姐，你要不要去哭哭呀？
อืม กินผักเหรออืมข้าวเอาช่วยกันกินเลยนั้นเนี่ยโอ้เหลือตั้งเยอะแจ่วก็หมดแล้วแจ่วหมดเลยใครก็กินแจ่วเองเอา
要倒掉。你让我们很会喜欢。等一下，对对对对对对对，
อืมกินนะข่าวเอาว่าเอา
嗯嗯，要检查。
อืม
กินแล้ว
กินอันนี้ให้มันหมดช่วยกันนี่นี่เหมือน
我我喜欢
บางทีก็หอมเนาะบางทีก็เหม็นเกินเนาะ
好吃。
เนาะเนื้อที่เนื้อมีตันปากเลย
เหมือนแบะๆนี่เนาะเหมือนไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เบเบ้เว้ย
แต่ว่าเบ้ามันเหมือนนะแต่เบ้าแบะๆมันจะแรงนี้
อืม
แต่อร่อยอยู่ย่างใหม่ๆเนาะหอมๆนะ
อืมเดี๋ยวก็กินไม่ได้แล้วเลยนะ
อืม
อิ่มแล้ว
ไม่เหรออิ่มแล้วอ่ะไม่เอาแล้วข้าว
เออเออ